เข้าสู่เว็บไซต์ของ K4 COMMU ให้ลูกค้ากดไปที่ขีด 3 ขีดด้านบนมุมขวานี้นะคะ จากนั้นเลือกคำว่าบริการ ลงทะเบียนซิมค่ะ จะเป็นเงื่อนไขของการลงทะเบียนซิมนะคะ กดยอมรับ กดขั้นตอนถัดไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกจะเป็นการถ่ายหน้าซองซิม จะมี 3 วิธีด้วยกันนะคะ 1. คือถ่ายหน้าซองซิม 2. เป็นการอัปโหลดรูปภาพนะคะ 3. จะเป็นการกรอกข้อมูล น้องสุจะเลือกขั้นตอนที่ 3 นะคะ ใส่เบอร์โทร Serial Number ตามข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นให้เรากดยืนยันได้เลยค่ะ กดขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนที่ 2 จะเป็นขั้นตอนของการถ่ายหน้าบัตรประชาชนและหลังบัตรนะคะ หลังบัตรค่ะ จากนั้นกดขั้นตอนถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ จะเป็นขั้นตอนของการกรอกข้อมูลนะคะ ให้เราใส่ข้อมูลตามบัตรประชาชนของเราเลยนะคะ วันเดือนปีเกิดจะต้องเป็นคริสต์ศักราชนะคะ และที่อยู่ต้องเป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชน ใส่ข้อมูลเข้าไปได้เลยค่ะ หากเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดขั้นตอนถัดไปได้เลย จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ จะเป็นขั้นตอนของการยืนยันตัวตนนะคะ ขั้นตอนนี้ลูกค้าต้องไม่สวมหมวก สวมแว่น แล้วก็สวมแมสนะคะ สามารถถ่ายรูปหรือว่าอัปโหลดก็ได้เลย แค่นี้ก็ลงทะเบียนสำเร็จแล้วค่ะ